もったいないからもったいないから僕は夢を描きなくもっといたいから物足りない。
Hey day 3นะคะวันที่ 3 แล้วกับการอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ เป็นหวัดจนได้นะ <laughs> หลังจากที่เมื่อวานไปเจออากาศ 3 องศาที่แบบเย็นทั้งอากาศเย็นทั้งลมแรงนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นหวัดเลยหายใจไม่ออกข้างนึง กำลังเดินไปที่วัดนะคะ วัดชื่อว่าวัดอาซากุสะนะคะ เดินเข้ามาถึงภายในวัดแล้วนะคะ ตามข้าพเจ้ามา <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอาซากุสะใช่ไหมคะ
ใช่ใจกลางเมืองโตเกียวที่ เขาเรียกว่าอะไรอะศักดิ์สิทธิ์มากๆหญิงมาที่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ CMC ที่นี่แม่นมากพูดเลยแม่นจริงค่ะ
แม่นจริงๆเหรอคะ
เพราะว่าเคยมีเพื่อนดาราด้วยกันเนี่ยได้ใบที่แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วกลับไปแล้วแบบเหมือนแบบไปจับฉลากงานอะไรไม่รู้อะได้รถค่ะ
เฮ้ย
จริงๆค่ะ
เฮ้ยเราต้องไปลองให้ได้
ต้องไปลอง
計算する女の子、期待してる男の子。
น้ำล้างมือก่อนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา
แล้วก็ล้างบ้วนปาก
ก็ล้างหน้าบ้วนปาก
Spending all my time, so loving you, loving, loving you forever. Spending all, spending, spending all my time.
ตอนนี้เราไหว้พระเสร็จแล้วแล้วก็มาเดินดูนะคะคนเยอะมาก ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่แบบ มีของขายส่วนมากเท่าที่ดูนะคะ ก็จะขายคล้ายๆกัน ถ้าจะเป็นขนมก็จะเป็นพวกโมจิ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นของที่เป็นของที่ระลึกที่เป็นแบบเครื่องรางอะไรต่างๆนะ เยอะมากพวกแมวกวักนะคะ เรียกเงินเรียกทองเรียกงานเรียกความเฮงอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคุกกี้ป่ะ อากาศร้อนนะคะ ยังไม่ได้เช็คอุณหภูมิ แต่ว่าตอนนี้คือถอดเสื้อไปแล้ว ชิบะ
Everything you need to know the voice.
ต้องเลือกอะไรกินสักอย่างนะคะ อันนี้คือ อะไรทอดสักอย่างน่าจะเป็นแป้งทอดแล้วก็มีแบบไส้ต่างๆ เยอะแยะมากมาย
200 เยน
200 200 เยน
60 บาท 50 บาท
เป็นแป้งหวานๆอ่ะ ของแอมกินซากุระอะไรสักอย่าง
ไส้ซากุระแต่ว่าดีอ่ะ
สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยปะ
ใช่สตรอเบอรี่เชอร์ซากุระเชอรี่
僕が夢見たような夏は来ますか。頑張りすぎて逃げ出したりしてませんか。優しいその手に触れるまでずっと。
หลังจากที่นัตตี้ได้ทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาตระเวนในการไหว้นะคะ ไหว้ศาลเจ้าตอนนี้มาที่ศาลเจ้านะคะ คือจะบอกว่าที่นี่แบบอากาศดีมาก สังเกตด้วยนะคะ ว่าจะมีต้นไม้สองข้างทาง และคือต้นใหญ่มากนะคะ
จับโปเกมอนอยู่ค่ะ
จริงเหรอคะ
แน่วแน่และมั่นคงมากค่ะ
ชื่ออะไรคะตัวนี้
เป็นตัวอะไรวะอัปล่าอะไรอัป
ปลาคือจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าโปเกมอนที่อยู่ในป่า
อ๋อ อยากได้ตัวหายากหายากนะคะ มาญี่ปุ่น
ต้องมาญี่ปุ่น
ต้องมาจับที่นี่ที่อื่นไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เออต้องมาต้องมา
どこへも行かないで。誰
กลับมาจากไปตะเวนไหว้พระนะคะที่วัดแล้วก็ที่ศาลเจ้าต่างๆนะคะตอนนี้กลับมาที่โรงแรมเพื่อเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งกันอยู่ที่ชินจูกุต่อนะคะตอนแรกว่าจะได้ไปฮาราจูกุแต่ว่าไม่ไปดีกว่านะคะช้อปปิ้งที่ชินจูกุดีกว่าเพราะว่าโรงแรมที่ตี้พักนี่อยู่ในชินจูกุเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะจ๊ะอันนี้เป็นห้องพักที่พัก2คนที่พักกับแอมมี่นะคะแต่ว่าห้องค่อนข้างเล็กเลยนะ เนี่ยอันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางของนัตตี้ซึ่งต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะมันไม่มีที่แล้วดูสิ ดูดิ อันนี้คือเป็นกระเป๋าของแอมมี่นะคะคือที่แบบแคบมากนะคะแต่เห็นแคบๆแบบนี้นี่คือ ราคาค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่านัตตี้ไม่แน่ใจว่าห้องพักเนี่ยราคา คือละเท่าไหร่นะคะคือ มันอยู่ที่ย่านชินจูกุเลยอ่ะเนี่ยบรรยากาศข้างล่างนะคะ แล้วเดินลงไปก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งได้เลยนี่ อันนี้วันนี้เราจะช้อปปิ้งอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันแอมมี่มายัง
มีความไว้
เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะอันนี้เป็นชุดที่เราแบบไปวัดมาโอเค ไปช้อปปิ้งกัน
確かな言葉を携えて呼吸を揃えて始めましてそんで愛
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าตอนนี้ก็มาเดินที่ชินจูกุแล้วนะคะ อากาศเย็นสบายๆบังเอิญอีกแล้วนะคะแต่งตัว
แต่งชุดเหมือนกันอีกแล้วมีความ
ตั้งใจจะไปช้อปปิ้งอะไรคะ
คงไปดูเครื่องสำอางไปดูรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ねえ未来の僕は元気ですか？僕が夢見たような夏は来ますか？頑張りす
ถึงเวลามื้อเย็นแล้วนะคะนี่วันนี้เรากินเป็น เนื้อ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่แบบเนื้อย่างนะคะ อร่อยไหมต้องชิมกันดูแต่ว่าเนื้อวันนี้นี่เขาบอกว่าดีกว่าเมื่อวานนะจัดเต็มนะคะ
ใช่เป็นเนื้อติดมัน
Girls, what y'all trying to do?
วันสุดท้ายแล้วนะคะที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะตอนนี้เช้าๆเลย8 โมงเช้าที่ญี่ปุ่นประมาณ6 โมงเช้าที่ประเทศไทยนะคะ ก็อยู่ที่โรงแรมอยู่กำลังจะเดินทางไปที่สนามบินนะคะวันนี้ก็ยังไม่ตื่น <laughs> สนุกมากนะคะสำหรับทริปนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกที่นัตตี้มาด้วยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปพร้อมๆกับนัตตี้กับการชมคลิปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะทริปในครั้งนี้เนี่ยนัตตี้มากับ D24 นะคะคือกินแบบ กินดีมากอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันว่าตี้แบบกินเยอะมากๆแล้วก็คือแบบทุกอย่างคืออร่อยมากนะคะที่นี่คือแบบสุดยอด D24 นะคะเขาก็ท้าว่าให้ทานก่อนที่จะทานมื้อหนักอะไรอย่างงี้นะคะมันก็คือมันเห็นผลจริงนะคะยังไงก็ เดี๋ยวตี้จะมารีวิวให้ฟังเต็มๆกันอีกทีนึงนะคะแล้วก็จะมีมาแจกกันด้วยติดตามกันได้ใน Fanpage นัตตี้พลอยนะคะขอบคุณทุกคนมากที่ชมคลิปนัตตี้นะคะขอบคุณมากจริงๆนะจ๊ะหวังว่าจะสนุกกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอกันประเทศไทย
Rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic.